สวัสดีครับผมออฟนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของออฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สามสิบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดหลักๆก็คือเข้าฟังคลิปนะครับ บางคนนะถ้าผมไม่ได้ทำคลิปก็เข้าดูคลิปเก่าๆนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมีประวัติส่วนบุคคลของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตัวของน้องเนี่ยได้ไลน์มาคุยกับผม บอกว่าพี่ออฟหนูอยากเลิกพนันมาก แต่ทุกครั้งที่มีเงินเข้ามาในบัญชีจะต้องโอนเข้าไปเล่น หนูกลัวแฟนเลิก แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ และตัวผมก็ได้จดประวัติคร่าวๆของน้องไว้ในกระดาษ เอ สี่ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของน้องไปพร้อมๆกัน ซึ่งน้องนะชื่อน้องรุ้งวงเล็บนามสมมุตินะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี หลัก สามสิบ นี่ก็จัดว่าเป็นอะไรที่ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าคิดจะเลิกพนันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา หรือใช้ความพยายามความอุตสาหะพอสมควรนะครับ อาชีพก็เป็นสาวบัญชีนะครับ ทุกคนอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งแถวจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ เงินเดือนก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สถานะของน้องรุ้งนะตอนนี้ก็คือมีแฟนแล้วก็มีพยานรักข้างกายคือลูกผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ทรัพย์สินที่น้องรุ้งเคยมีในอดีตก็คือมีเงินเก็บ สองแสน กว่าบาทนะครับทุกคน แล้วก็ทองสองบาทแหวนสองวง แล้วก็รถเก๋งหนึ่งคันวงเล็บมือสองนะครับ น้องรุ้งติดพนันสล็อตวงเล็บเกมกิเลนนะครับ หวังว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยเคยสัมผัส หรือเคยหมดจากเกมนี้มาแล้วนะครับ โดยน้องรุ้งอ่ะติดพนันมาสองปีนะครับ ช่องทางในการรู้จักก็มาจากเพื่อนๆด้วย แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ เหตุผลที่น้องรุ้งอยากเล่นพนันในตอนนั้นก็คือ ก็อยากได้กำไรเหมือนเขานะครับ เห็นเขาได้ แล้วตัวเองก็มีเวลาว่างเยอะนะครับ อยากหารายได้พิเศษร้อยสองร้อยก็พออะไรประมาณนั้นนะครับ เงินที่เคยมีในบัญชีวงเล็บ ตอนที่ยังไม่เล่นพนันนะครับ ก็คือ สองแสน กว่าบาทนะครับ โดยน้องรุ้งเติมเข้าไปเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือ สองร้อย บาท ได้กำไรมาร้อยกว่าบาท โอ้โห ดีใจมาก แล้วก็ได้ทำการแจ้งถอนนะครับ ภาพจำที่ติดตาสำหรับน้องรุ้งที่มีต่อสล็อตกิเลนก็คือ ในเดือนมีนาคมปีที่แล้วก็คือปี สองห้าหกเจ็ด นะครับทุกคน เคยเข้าฟรีในฟรีถึง สอง ครั้งนะครับ ได้กำไรมา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับน้องรุ้งดีใจมาก มีความสุขมากแล้วก็ได้ทำการแจ้งถอน นี่ไงครับ ไอตอนที่พวกเราเล่นพนันได้กำไรเนี่ย จะจำแม่นมาก แต่ไอตอนที่เสียไม่มีใครอยากจำนะครับมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วหลักการในการเล่นของน้องรุ้งก็คือแรกๆก็จะปั่นเบสละห้าถึงสิบบาทนะครับไล่ไปก่อน แต่ถ้าหัวร้อนเมื่อไหร่ก็จะปั่นเบสละยี่สิบ ถึงห้าสิบบาท และก็เคยปั่นเบสสูงสุดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับทุกคน พอเล่นไปเล่นมาสุดท้ายมันก็ต้องหมดอยู่ดีนะครับ และน้องรุ้งเคยเสียเยอะสูงสุดก็คือในเดือนมิถุนายนคือปีที่แล้วปีสองห้าหกเจ็ด เสียวันเดียวนะครับ หกหมื่น กว่าบาท โอนเข้าไปแบบรัวๆโอนเข้าไปแบบขาดสติเลยนะครับ น้องรุ้งเสียใจมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทำอะไรก็ไม่ถูก และที่สำคัญ คือแฟนก็ยังไม่รู้ด้วยว่าน้องรุ้ง ติดพนันออนไลน์นะครับ น้องรุ้งก็ได้แต่นั่งเศร้าเสียใจร้องไห้คนเดียวนะครับอยู่แบบนี้มาเป็นเดือนกว่าในช่วงนั้นนะครับตามที่น้องรุ้งอ่ะเล่าให้ผมฟังนะครับ และน้องรุ้ง ก็เคยเลิกพนันได้สูงสุดก็คือหนึ่งเดือนกว่านี่แหละ ในตอนนั้นนะครับ แต่ก็มาพลาดท่าตอนที่มีเงินในบัญชีนี่แหละครับอย่างที่ผมเคยสอนทุกคนเสมอว่าการที่พวกเรามีเงินในบัญชีกับการที่พวกเราไม่มีเงินในบัญชีเนี่ยความคิดความอ่านมันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่เชื่อก็ลองสังเกตพฤติกรรมของตัวเองได้นะครับ น้องรุ้งก็หวนพนันมากกว่าสิบครั้งนะครับตลอดที่เล่นมานะครับและครั้งล่าสุดเลย น้องรุ้งน่ะหมดไป เก้าพันหกร้อย บาท และไอ้เงิน เก้าพันหกร้อย บาทเนี่ย เป็นเงินเก็บของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับกว่าจะเก็บหอมรอมริบได้บางทีแฟนก็ให้ด้วย หวังให้น้องรุ้งเนี่ยเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นให้มันมีประโยชน์กับครอบครัวแต่แล้วคนที่ติดพนันเนาะไม่ว่ากันนะครับผมเองก็เคยผ่านมา รวมถึงใครหลายๆคนก็เคยผ่านมาถ้าเงินมันอยู่กับคนเล่นพนันเมื่อไหร่ เดี๋ยวความคิดอยากได้นิดอยากได้หน่อยมันก็จะเกิดขึ้นเอง และถ้ายิ่งเล่นได้กำไรด้วยนะครับ คลิปของผมอะ จะทำดีขนาดไหน หรือจะมีคนที่หวังดีไปบอกให้เลิกเล่นว่าพนันออนไลน์ไม่ดีนะเล่นไปก็มีแต่เสีย ยังไงก็ไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เป็นผล เพราะคนที่หวน แล้วได้กำไร จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ไม่เคยคิดถึงผลเสียนะครับ จำแต่ในสิ่งที่ได้อย่างเดียวโดยรวมมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ และหนี้ในระบบของน้องรุ้งณตอนนี้ก็มีบัตรเครดิตหนึ่งใบ วงเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับทุกคน รวมถึงเอารถไปเข้าไฟแนนซ์ ได้เงินมาประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็พรอมิตรอีก สามหมื่นหกพัน บาทนะครับแล้วหนี้นอกระบบของน้องรุ้งก็คือ ยืมพี่ๆที่โรงงานประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับยืมน้า สามหมื่น ป้า สองหมื่น น้องสาวอีก หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็รวมเป็นเงินทั้งหมดที่น้องรุ้งเล่นเสียตลอดระยะเวลาสองปีนะครับทุกคนก็คือประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับเยอะไหมครับทุกคน แล้วน้องรุ้งก็อยากฝากเตือนทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเลิกเล่นพนันเล่นไปก็ไม่ได้อะไรถึงจะได้กำไรจากมันเป็นแสนในความคิดของเราว่าเราได้เยอะแล้วหรือไม่บางคนน่ะอาจจะได้มากกว่านั้น แต่โดยรวมแล้วบทสรุปหรือสุดท้ายเราก็ต้องหมดแล้วก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาครับเห็นไหมครับ ประวัติเรื่องราวของแต่ละคน ที่ผมยกขึ้นมา มีใครประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยจากการพนันบ้าง ไม่มีนะครับ โดยรวมแล้วบทสุดท้ายหรือท้ายสุด จะต้องหมดแล้วก็เป็นหนี้กันทุกคน ขอให้ทุกคนน่ะตั้งใจทำงานนะครับ ทำงานเนี่ยมันใช้เวลาสามสิบวันอันนี้คือตีให้หนึ่งเดือนนะครับบางคนก็ออกเป็นวิคแต่อย่างน้อยมันก็รอเป็นชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวัน แต่ที่ผมเห็นในปัจจุบันนี้ ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยอยากได้ไว ก็เลยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวินาที การพนันเนี่ยมันเป็นวินาทีอยู่แล้ว มันตั้งใจจะหลอกเงินเรา เป็นวินาที แล้วผมถามทุกคนหน่อย ถ้าพวกเราทำงานได้เงินเป็นวินาทีเนี่ยพวกเราอ่ะรวยกันทุกคนอย่างแน่นอน จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน ให้เราคิดสักนิดนะครับ เวลาเราเดือดร้อนอะไรมา เวลาเราเจออุปสรรคอะไรมา เราต้องอยู่กับมันให้ได้ก็คือหนึ่งวัน อย่าไปพึ่งเป็นวินาทีนะครับวินาทีเนี่ยมันเดินไว มันอาจจะทำให้เราเนี่ยคิดไม่ทัน สุดท้ายก็หกล้มนะครับมันผิดแผก ไปจากวิถีชีวิตหรือความเป็นจริงที่สร้างขึ้นมานะครับวงเล็บวิทยาศาสตร์นะครับขอให้เราอยู่ให้เป็น เลิกให้ได้รับความทรมานให้ได้ก็คือวันต่อวันนะครับถ้าคนไหนทำได้ ก็จะเข้าใจเทคนิคการเลิกพนันก็คือไม่ต้องมีเงินในบัญชีใช้วันต่อวัน ทำได้หนึ่งวันนั่นหมายถึงเราไม่หมด แล้วถ้าทำได้ สองสาม วัน มันก็ย่อมดีกว่าคนที่เสียวันสองวันแล้วอาจจะเสียเยอะกว่าเราก็เป็นไปได้นะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับโอเคนะครับผมต้องขอจบประวัติส่วนตัวการติดพนันของน้องรุ้งไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ